เข้าหัวไปดิครับมาดิผมไปดิ ผมไปดิน้อง ครับผมไปดิ โอ้ยเข้าหัวโอ้โหยังโกงครับ เข้าหัวไปดิโอ้โหยังสุด ยังโกงยัดแค่เอวีหลุนว่ายังเอาเข้าหัวรัวไปดิ ยัดแค่ โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมป๋าโจนะครับ ก็นะครับวันนี้มันมีอัปเดต MP0 ใหม่มานะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว MP0 ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ MP0 ใหม่นะนี่มาแล้วก็คือมันเพิ่งอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเมื่อคืนผมเห็นแล้วแบบ โคตรสุดอะเท่มากนะผมมองว่ามันต่างจาก MP0 ที่แล้วมาหมดเลยอะผมแบบเอาจริงนะผมอยากได้ทุกกระบอกเลยอะแต่ที่ผมมองดูหลายๆกระบอกมานะผมมองว่ากระบอกสีทองน่าจะเป็นกระบอกที่ตอบโจทย์สุดละในมุมมองผมนะอันนี้แล้วแต่คนที่ชอบนะครับแต่ถ้ามุมมองผมอะผมชอบอันนี้มากกว่า damage 2อัตราในการยิง1แล้วก็ลบระยะ1เนี่ยอันนี้ผมชอบอันนี้มากกว่าแล้วก็สีเขียวนะครับก็จะเป็น damage 2ระยะ1ความเร็วในการ reload อันนี้ก็ดีนะถ้าแต่อันนี้ผมเหมือนผมมีแล้วถ้าแบบแต่ไม่ได้เป็น skin นี้นะครับแต่เหมือนผมมีแล้วแต่ผมเลยว่ามันไม่ค่อยเฟี้ยวแต่อันนี้คือจะแหวกแนวเลยเนี่ย แล้วก็สีฟ้านะครับก็จะเป็นอัตราการยิง1นะครับผมชอบพูดอัตราการลั่นว่ะลบแล้วก็ระยะ-1นะครับแล้วก็ magazine 2นะครับอันนี้ก็เฟี้ยวอยู่แล้วก็สีแดงมั่งสีแดงก็จะเป็น damage 1นะครับแล้วก็ magazine -1แล้วก็แม่นยำ2นะครับแต่ผมว่าสีทองเท่สุดแล้ววะนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะไปเปิดไงมาโอเคมานี้ใช่ไหมมาต้องใช้กี่อันนะใช้ลูกแก้ว7ใช้ใบ3อันโอเคเดี๋ยวเอาลูกแก้วก่อนเลยลูกแก้วได้ยากสุดละ ผมจะเปิดสุ่มเลยแล้วกันนะครับ10,000เพชรไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลูกแก้ว ลูกแก้วหน่อย ลูกแก้วออกหน่อยครับ ลูกแก้วโอ้ไม่ออกเลย ไม่เป็นไรครับเรื่อยๆไปยาวๆครับกดจนกว่าจะได้ลูกแก้วนี้มันได้ยากมากเลยนะเพราะว่าอัตราเนี่ยคือแบบใบพิมพ์เขียวประมาณ3อันใช่ปะแต่ลูกแก้วมีแค่อันเดียวอ่ะ มันเลยได้ยากมากเลยอ่ะ 50,000ไม่ได้นี่จบเลยนะผมบอกเลยต้องได้นะ โอ้โหโอ้โหเกลือจัด โอ้โหอย่างเกลือ ผมบอกเลยนะว่าผมไม่เคยเปิดอะไรแล้วแบบแม่งได้ง่ายๆเลยนะเว้ยมีจะได้ยากตลอด ได้มาแล้ว1ใบโอ้ได้มา2ใบ แต่อยากได้ลูกแก้วมากกว่าลูกแก้วหายากอ่ะเอาลูกแก้วโว้ยไม่อยากได้ใบพิมพ์เขียว ลูกแก้วยังไม่มาสักลูกเลยลูกแก้วออกหน่อย
แก้วครับออกมาเลยครับ ลูกแก้วไม่มาเลย ไปรัว
ลูกแก้ว ยาลูกแก้วหยุดอ๋อเลยอะ ใบพิมพ์เขียวมี3ใบละขายลูกแก้ว7ลูกนะครับมันใช้ใบ พิมพ์เขียวแค่3ใบนะ แต่ลูกแก้วเนี่ยมันใช้7ลูกเลยวะและ7ลูกนี่มันได้โคตรยากเลยนะนี่หมดไปประมาณพันเพชรละผมยังไม่ได้ลูกแก้วสักลูกเลยวะ ผมมันได้ยากมากเลยนะทำไมมันเกลือจังวะถามจริงเปิดอะไรก็เกลือเกลือไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเหมือนคนอื่นเขาเลยนะเว้ยผมเชื่อนะว่าหลายคนก็เป็นเหมือนผมนะเว้ยคือไม่รู้แบบไม่เคยมีอะไรที่แบบแม่งได้ง่ายเลยเว้ยผมเห็นคนอื่นแม่งเปิดทีสองทีได้เห็นแล้วแบบลูกเกมปะเนี่ย พอไปมาเปิดบ้างโอ้โหอย่างเกลือ มาแล้วหนึ่งลูกเว้ย อีกลูกนึงไปอีกลูกไป มาแค่ลูกเดียวว่ะทุกคนโอเคยังดีครับไข่6ลูกนะครับ <coughs> เนี่ยผมยอมเพชรหมดนะครับแต่ขอให้ได้ปืนกระบอกได้ลูกเม็ด2แล้ว ได้ลูกแก้วมา2เม็ดละ โอเคครับผมยอมเพชรหมดนะครับเพื่อที่จะได้ MP0 สีทองนะครับที่ผมอยากได้แต่ห้าหมดแล้วไม่ได้นี่แบบหัวร้อนจริงอะ ได้อยู่ได้อยู่ขาดอีก5ลูกนะครับทุกคนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย เอาว่ะมาแล้วมาแล้ว เริ่มมารัวๆแล้วว่ะ เอาว่ะขาดอีก4เม็ดนะครับทุกคนไปกดต่อรัวๆเลยครับตอนนี้เพชรเหลือ7,600ละมาหน่อย จึ๊บ ไปวิมเขียว มาอีกหนึ่งลูกแล้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเคได้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกครับขาดอีก3ลูกนะครับทุกคนอีก3ลูกสุดท้ายผมจะได้แล้วเร็วๆอย่าลีลาเอ้ยหยุดสวย มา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 เอ้ยมันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วว่ะสวยอีกลูกแถมลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ทีละลูกก็ยังดีขาดอีก2ลูกนะครับ อย่าเล่นลิ้นนะบอกเลยไม่ใช่ว่า2ลูกท้ายแม่งเสือกได้ยากนะไม่เอานะอย่านะครับ มาหน่อย ไข่ลูกเดียวทุกคนเอ้ย2ลูกไว้เอาเรื่องโอเคครับได้แล้วทุกคนผมหมดไปประมาณเท่าไหร่วะ 3,500 หรือ 3,000 เพชรนี่แหละทุกคนนะครับแล้วทุกคนหมดไปเท่าไหร่ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแลกก่อนละกัน <laughs> ได้แล้วเว้ยนี่นะครับผมจะแลกกระบอกนี้นะครับทุกคนโอเคแลกเลยไป จัดไปเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองไปใส่ปืนก่อน skin ปืนอยู่นี่โอ้ skin ปืนผมเยอะมากครับยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวคลังแสงเลยครับโอเคครับผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเท่ครับ โคตรเท่โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าดีหรือว่าไม่ดีนะครับโอเคไป
Okay.
เดี๋ยวผมจะลองทดสอบปืน MP0 ใหม่ก่อนแล้วกันว่ามันดีหรือเปล่าไหนขอลองหน่อย ติดหัวว่ะมาดิได้อยู่ได้อยู่ยังไงครับจังหวะนี้โดดเหรอไม่เก็ตติดหัวไป1เม็ดไปดิ ติดหัวติดหัวติดหัวต้องลากน้อยๆช่วงเนี้ย ติดหัวไปดิ ลากน้อยก็ไม่โดนหัวมาเดี๋ยวเราไปทดสอบสนามจริงดีกว่ามามีคนอยู่กับผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคนจะไปไหน จะไปไหน ไปเรียกเพื่อนเองมาบอกว่าข้ายิงเองตอนนี้เพื่อนมันเริ่มแห่มาแล้วนะครับบอกว่าใครยิงเพื่อนกูวะกูยิงเองอะมาดิก็ได้นะ ก็ได้นะน้องมาแล้ววะทุกคนมาแล้ววะผมลองนี่เลยเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นมานะครับรอปาดขึ้นหัวเลย จังหวะนี้ครับปาดปาดปาดขึ้นหัว1เม็ดมาดิรอเลยครับรอเลยเดี๋ยวเพื่อนมันต้องขึ้นมาอึ๊บซ้ำเลยดีกว่า เข้าหัวไปเด้ครับเฮ้ยใครมาวะ มีคนอยู่ข้างล่างผมแป๊บนึงผมแอบก่อนมันคนละตี้กันดีกว่าทุกคน เข้าหัวไปเด้ครับมาเด้ผมไปเด้ ผมไปเด้น้อง ก็ผมไปเด้ โอ้ยเข้าหัวโอ้โหยังโกงครับ เข้าหัวไปเด้โอ้โหยังสุด ยังโกงยัดแค่เอวีหลุนว่ายังเอาเข้าหัวรัวไปดิ ยัดแค่เดี๋ยวมันจะมีหลายตี้มาทางเราแล้วทุกคนรอเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีหลายตี้มาละมาเมืองนี้ละเหมือนจะเป็นตี้โรงงานจะมาทางนี้เหมือนกันนะครับผมได้ยินเสียงแล้วก็จะมีอีกตี้หนึ่งที่แบบตี้เศษหรือเปล่าที่ผมยิงพวกมันอ่ะเฮ้ยเจอคนปะใจเย็นๆรอก่อนไม่ต้องรีบครับทุกคนอันนี้ผมเจอละ เข้าหัวไป1 เม็ดครับผมระยะนี้ เข้าหัวรัวๆไปดิซ้ำเก็บงานก่อนMP 0 100 เมตรสุดจริง MP 0ใหม่แรงแล้วแถมลั่นไวอีกอะทุกคนมาดีตรงนี้แหละผมเลยชอบไงมันต่างจาก MP 0ทุกกระบอกที่ผมเคยเล่นมาเมื่อกี้ผมมีเห็นไอ้หนึ่งมันมาจากทางนี้ไม่ใช่หรอโอ้คนรัวๆเลยเอ้ยเจอคนละ ไม่โดนหัววะมาดิจะวัดก็ได้นะน้อง เข้าหัวไปเดะแบบสุดจริงอะครับลากขึ้นหัวระยะไกลยังได้อะครับ MP 0อะกระบอกใหม่นี่ถือแบบแม่งตอบโจทย์อย่างที่ผมบอกจริงๆอะทุกคนผมไม่ได้อวย MP 0ใหม่นะครับแต่จริงๆมันตอบโจทย์จริงๆนะเว้ย เดี๋ยวสนิมขึ้น เดี๋ยวสนิมขึ้นน้อง อุ้ยสี่ก็เลยวะ เข้าหัวไป1 เม็ดมาดิ มาดิก็มาดิครับ ปาระเบิดไปก่อนแล้วกัน3 ลูก เข้าไปดิ ก็มาดิหมดยังวะใครอีก2 ตัวอีก2 ตัวอยู่ไหนวะหนีแล้วปะเนี่ยอ้าแน่หนีเหรอยังชอบรับหนีอย่างเงี้ย เข้าหัวเข้าหัว เข้าหัวโอ้โหอย่างสุดอะครับ AV 0อะ ลากขึ้นหัวโอ้โหแบบลากหัวติดโคตรง่าย AV 0ไม่อะของจริงแค่มันกับฟักเกอร์โอ้แบบระยะไกลก็ยังเข้าหัวทุกคนเจอกันแล้วขวามือ เห็น2 ตัวครับวิ่งแบบติดด้วยเดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะลองลากดูนะครับระยะนี้ ติดหัว2 เม็ดติดหัว3 เม็ด ติดหัวไม่ติดหัว ติดหัว ติดหัวครับไปไงล่ะครับติดหัวรัวๆครับนี่แบบเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแบบเมื่อก่อนเลยแบบเมื่อก่อนแบบนี้เลยนะผมยิงลากติดหัวแบบนี้แหละ อย่างสุดอะครับ MP0 มันมีอีกนะทุกคนเพราะว่ามันแค่น็อกว่ะเดี๋ยวผมต้องหาเพื่อนเฮ้ย ตกใจเลยวิน เข้าหัว1 เม็ด ไม่ no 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 stop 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 no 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 fight no fight กูไม่ fight แล้ว เอาล้มก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะพี่บ่าวผมเข้าวงก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะเจ็บไปมากกว่านี้ อย่านะอันแน่ปาระเบิดเหรอระเบิดเลยนะจ๊ะน้อง วิ่งออกขวาครับจังหวะนี้ลากขึ้นหัวติดหัวไป3 เม็ด จังหวะนี้ไงครับวิ่งออกขวาปุ๊บแล้วก็โดดออกซ้ายปุ๊บจังหวะนี้ลากขึ้นหัวติดหัวไปดิโอ้โห ยังสุดอะครับผมเอาครับผมเหลืออีก2ตัวนะครับเอาจริงๆนะทุกคนดูผมเล่นเนี่ยคือทุกคนว่าแบบต้องจัดแล้วอะคือแบบมันต้องมีนะเว้ยไอ MP0 กระบอกเนี่ยก็เป็นสีทองนั่นนะถ้าเป็นสีอื่นอันนี้ผมไม่รับปากผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะตอนนี้คนดูผม20คนว่ะสงสัยคงคิดว่าผมโปรอะครับน่าจะคิดว่าผมโปรแน่ๆเลยอะผมก็เข้าใจเดี๋ยวผมยิงระยะนี้ให้ดูบอกความโกงมาเลยของ MP0 โอ้โหแบบถ้ามันบวกกับผมนะบวกกับผมปะล่ะระยะเนี้ยเอาปะเอาไหมอะก็ได้นะระยะนี้ก็ได้นะเดี๋ยวต่อให้เลย MP0 เนี่ยมา ก็มาดิ เป็นไงอะครับนี่แบบต่อให้ MP0 ระยะนี้แล้วนะแต่ก็แบบก็ แค่นึกภาพออกปะ <laughs> ช่วยติดคำนี้จริงๆเลยครับผมเหลือตัวเดียวแล้วนะครับทุกคนก็แบบเหลือแม็กสุดท้ายละผมบอกเลยอย่างสุดอะครับเหลือตัวท้ายละตัวท้ายอยู่ไหนไม่รู้วะทิ้งไปเลยดีกว่าไอ้ปืนกระบอกเนี้ย <laughs> ไม่ต้องใช้ละโหเออเอาจริงๆนะตั้งแต่เล่นมานี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยที่ยิงคนมาเนี่ยใช้กับ MP0 รัวเลยโอ้ย AW ว่ะเอามาทำเอียงวะ ไม่เอาไม่จับไม่จับจับบอกเดียวพอละมายังไงก็ชนะอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยมีคนยิงว่ะมาเดี๋ยวผมจะปิดฉากมันด้วยการยิงระยะนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็มาดิครับวัดก็ได้นะน้องจะวัดกับพี่ระยะนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมยิงเพื่อแบบเรียกมันก่อน ให้มันสนใจมาทางนี้ก่อนโอเคมาผมจะต่อให้มันยิงหลังผมก่อนแล้วกันนะครับโอเคผมให้แม็กหนึ่งให้แม็กยิงแม็กหนึ่งผมไม่ตายก็ระวังตายเองนะ ยิงเลยแม็กหนึ่งให้แม็กหนึ่งให้แม็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต้องถึงแม็กหรอกพี่ผมพูดเล่นหลวงปู่เข็มไม่ช่วยอะไรกูเลยโอเคครับผมจะสวดไปแล้วนะทุกคน MP0 หน้าเลื่อมใส ก็ดูเอาแล้วกันก็ดูเอาแล้วกันนะครับบุรี เอา ไม่ต้องพูดนะครับว่าทำไมพี่แรงน้อยยังไม่เกี่ยวกับแรงมันอยู่ที่ฝีมือไอ้น้องโอเคครับผมก็ตามนี้นะครับก็18 คิวครับ MP สุดแบบสุดจริงครับสุดจริงต้องใช้แล้วนะครับทุกคนโอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับโอเคครับผมทุกคนบ๊ายบายเจอกัน